สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำเมนูแกงเขียวหวานไก่ จัดทำโดย นางสาววรรณพรขุนลง รหัส ห้าหกศูนย์สามหกสี่ศูนย์ ค่ะ เมนูวันนี้ขอนำเสนออาหารไทยรสชาติเด็ดที่ใครๆก็ต่างรู้จักกันดี เมนูนี้คือเมนูแกงเขียวหวานไก่ ที่มีทั้งรสชาติกลมกล่อมและดัดแปลงการใส่เนื้อสัตว์ได้อย่างมากมาย จึงขอนำเสนอเมนูนี้ให้ทุกท่านได้รับชมค่ะ ส่วนประกอบของเมนูแกงเขียวหวาน หนึ่ง เนื้ออกไก่หั่นชิ้น สอง พริกแกงเขียวหวาน สาม มะเขือเปราะ สี่ กะทิ ห้า ใบโหระพา เครื่องปรุง น้ำปลา น้ำตาล น้ำเปล่า วิธีที่ห้า นำหางกะทิลงไปต้มในหม้อให้เดือด และนำหัวกะทิที่ผัดกับเนื้อไก่เทลงไปผสมกัน รอให้เดือดอีกรอบ แล้วจึงปรุงรส หก พอกะทิในหม้อเดือด ก็นำมะเขือเปราะ มะเขือพวง ลงไปต้มพอเนื้อมะเขือสุก แล้วจึงปิดไฟและนำใบโหระพาลงไป เจ็ด ยกหม้อพร้อมเสิร์ฟกับขนมจีนหรือข้าวสวยร้อนๆค่ะ การดัดแปลงอาหารที่เป็นเมนูน่าสนใจนั่นคือเมนูแกงเขียวหวานนะคะ เมนูที่หนึ่งที่เราจะมานำเสนอก็คือ การดัดแปลงแกงเขียวหวานมาเป็นทานคู่กับเส้นสปาเกตตี้ เป็นการดัดแปลงที่ผสมผสานระหว่างอาหารไทยและอาหารนอกได้อย่างลงตัวค่ะ สอง การดัดแปลงแกงเขียวหวานมาเป็นข้าวผัดแกงเขียวหวานแห้ง เป็นการประยุกต์ระหว่างอาหารที่เป็นกับข้าวมาเป็นอาหารจานเดียวได้อย่างลงตัวค่ะ คุณค่าทางโภชนาการของเมนูแกงเขียวหวานนะคะ พลังงานให้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหก กิโลแคลอรี่ โปรตีนให้ หกจุดสี่หนึ่ง กรัม ไขมันให้ แปดจุดสี่ กรัม คาร์โบไฮเดรตให้ สามจุดแปดห้า กรัม ใยอาหารให้ สองจุดหนึ่งสาม กรัม แคลเซียมให้ สี่สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด มิลลิกรัม เหล็กให้ ศูนย์จุดเจ็ดสอง มิลลิกรัม กราฟแสดงความชื่นชอบในเมนูแกงเขียวหวานเต็มห้าผลออกมาคือ ในนี้มีบุคคลทั้งสี่ได้ให้ยกตัวอย่างไว้ มีอาหาร หนึ่ง ข้าวผัดแกงเขียวหวาน สอง สปาเกตตี้แกงเขียวหวาน สาม โรตีแกงเขียวหวาน ท่านที่หนึ่ง นายนันทภพได้ให้ข้าวผัดแกงเขียวหวานเต็ม สาม สปาเกตตี้แกงเขียวหวานเต็ม สี่ และโรตีแกงเขียวหวานเต็ม ห้า นายนันนายธเนศได้ให้ข้าวผัดแกงเขียวหวานเต็ม สาม สปาเกตตี้แกงเขียวหวานเต็ม สี่ และโรตีแกงเขียวหวานเต็ม สอง ค่ะ ต่อไปนะคะ นางสุภัทธาได้ให้อาหารทั้งสามอย่างเท่ากันค่ะ คือเมนูข้าวผัดแกงเขียวหวานเต็ม ห้า สปาเกตตี้แกงเขียวหวานเต็ม ห้า และโรตีแกงเขียวหวานเต็ม ห้า ค่ะ และคนสุดท้ายนะคะ นางสาววรรณพรได้ให้ข้าวผัดแกงเขียวหวานเต็ม สี่จุดห้า สปาเกตตี้แกงเขียวหวานเต็ม สาม และโรตีแกงเขียวหวานเต็ม ห้า ค่ะ สรุปเมนูแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานได้แยกออกเป็นอาหารจานเดียวและประเภทกับข้าว อาหารจานเดียวแบ่งออกเป็นข้าวผัดแกงเขียวหวานแห้ง สปาเกตตี้แกงเขียวหวานแห้ง และโรตีแกงเขียวหวาน ส่วนประเภทกับข้าวได้ให้ทานคู่กับข้าวสวยและขนมจีนค่ะ ขอจบการรายงานเมนูแกงเขียวหวานไก่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ